คนเดียวไม้คนเดียว
เล่นพวกตัวยากมาน้องชาย
ไม้หนึ่งฉลามสาม ที่เหลือสนับครับ
ไม่ต้องห่วง
ได้อยู่เวลาสลับชกเดี๋ยวปลายฉลามเข้าไปเสริมเองอ่ะเล่นไปเถอะจังหวะเราเกมเซนส์เรา
เอา
เว้ย
ไอ้แวนไป ถอยก่อนสอง
ไม่ต้องรีบสอง
นี่ทุกคน
ไปให้เป็น ฝากด้วยจัดการด้วย สวย อุ้ย
ลง
โอ้ยสัตว์เอ้ยสไลด์แทงกูพอดี เสียดายสัตว์ตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ประสบการณ์มันเป็นต่อวะ หมอป่ะ รูปหล่อเป็นรองอยู่แล้วถ้าคนมีตังค์อะโดนหนึ่งไว้
พี่เอาชุดสีเหมือนก็ได้พี่ ชุดสีดำเขาสีดำมันน้อยกว่า
ไอ้ทึงไอ้ดึง
สงสัยต้องสนับจริงๆว่ะ
ไอ้โจ๊กร้องไห้แล้ว
ถ้าเกิดว่าถึงมีตังค์มากพอถึงจะไม่ต้องใช้คารมใดๆเลย
อ้ายสงสัยรอบนี้จะมันกว่าที่คิด
มีคนเดียวหาเลยนะวิ่งเลยสาม
เขาทำงานคนเดียวก็ปล่อยให้เขารวยคนเดียว
นี่ไงปั๊มมันอยู่สามคน
โอเคเอาเป็นรอบนะได้เอาเป็นรอบโอเครอบนี้ Over ชนะนะครับเดี๋ยวผมเปิดต่อ รอบนี้ Over ชนะนะ มาผมเปิดต่อ
ไม่คุยด้วยแล้ว
ไปเรื่อยถ้าจะวิ่งใส่ให้ฟังในจังหวะใกล้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวเข้ากลาง
เดินรอบ
แวน
มาดิ
แวน
ช่วยหน่อย
พี่ช่วยอยู่ เล่นเองเล่นเอง ลงหลังเฮ้ย พี่เล่นเองพี่เล่นไปไม่ไป ไป อะไรอะไรอะไร
สวย
อะไรเงินอะไร
สวยเฮีย
ฮะ เราต้องย้ายฝั่งสลับฝั่งไปสมาใช่ไหมครับ
อยู่ฝั่งเดิมอยู่ฝั่งเดิม
จริงครับ
มันจะเท่าไหร่กันวะ
โคตรสุด
โอ้โหโดนสับรัวกับตาย
NG ชนะนะครับรอบนี้ เดี๋ยวผมเปิดต่อให้เลย
ผมต้องปากจริงๆว่ะ
เล่นไปดูแล้วมันจะเท่าไหร่กันบอกแล้วมันจะเท่าไหร่กัน
สนุกเฮียสนุก
เออกูต้องปากฉลามจริงๆว่ะ
เดี๋ยวนี้เมื่อกี้เฮียแทงโดนสองใช่ป่ะ โดนผมแล้วโดนชิงโดนมันใช่ไหม
ไม่เป็นไรดีแล้วเล่นไปแบบนี้แหละเดี๋ยวพี่ดูภาพรวมพี่ไล่เคลียร์ปากฉลามให้มึงเล่นไป
หลามเล่นดีมากหลามเล่นดีมากดีจริง
ผมเดี๋ยวผมจัดการปากฉลามมันให้ครับเดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้ผมเล่นให้
ต้องการ
ไม่ต้องกังวล
ถ้าไม่แทงเพื่อนไม่แทงมันแน่
หลามมันเล่นดีใช่ไหมนะ
หลามเล่นดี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 มากเพราะว่าสลับต่อยปุ๊บแม่งหลามเข้าหลังกูจึกๆเลย
ผมมองแล้วว่ามันเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้คือมันสวยจริงคือแทงโดนผมก็จริงแต่แดงโดนมันด้วยไง
มันต้องแทงอ่ะโทษทีไม่ต้องเห็นเลยว่าต้องแทงแน่ตอนที่สาวโดนสาวก็หาจังหวะเข้าไปอยู่พี่สาว
เออใช่เพราะว่ามันโดนรัวแล้ว
ได้แล้วเห็นแล้ว เลยแทงจังหวะต่อยเสร็จ
เมื่อกี้โดดตั้งแต่
เจอปากฉลามแทงอย่าพยายามวิ่งหนีนะครับเพราะว่าจะแอนิเมะได้โดดจะโดดไม่โดดก็หันไปสวน
ต้องเดิน
สนับด้วยนะถ้าไม่โดดให้หันไปสวน
เฮ้ยแต่ ว่ากระโดดแต่ถ้าเป็นปากฉลามพยายามหันไปสวนดีกว่า หรือไม่ก็ถ้ามันกระโดดยากเพราะถ้าเป็นปากฉลามกระโดด
ไม่เพราะถ้าโดดมันจะดึงเวลาให้เพื่อนเข้าไปช่วย
คิดเว้ย
สู้ได้ไม่ต้องคิดเยอะ
เป็นเราอ่ะอย่าคิดเยอะ
skill play ส่วนตัวมึงชนะมันอยู่แล้วมึงจะกลัวอะไรมันอ่ะ
เมื่อกี้กูตอนกูแบบว่าหัวใจแผ่วๆกูเห็นไอ้เนิร์ดชัดหนึ่งหนึ่งมันโคตรเฟี้ยวเลย
กับปวดท้อง
ใช่ไหมถามว่าสุดท้าย
เลือดเต็มทุกคนยัง โอเคเต็มหมดแล้วครับ
สนับมั่นใจก็แลกเลยปากฉลามเดี๋ยวค่อยๆช่วยกันตัด
ผมจะซัดปากฉลามเขาเลยเขามาดักก็เลยต้อง
เอาที่ได้เนิร์ด เอาเท่าที่ได้เล่นเลย
ทำได้
เจอใครขวางก็เอาแม่งไปก่อนเลย
ได้
ค่อยๆค่อยๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่อยๆ ใกล้หน่อยใกล้หน่อย ไป
ขึ้นนะ
ไล่ไปไล่ไป ไล่ไป เล่นให้ป ไป เล่นให้ เล่นให้ เกียร์ปล่อยเกียร์ปล่อย อะไร
เฮ้ยแทงพี่กูเหรอ
เล่นเกียร์ดิเอาดิ
แทงพี่กูเหรอ
แค่นั้นไอ้สัตว์ มันจะเท่าไหร่กันวะไอ้สัตว์ ผมเปิดต่อเลยนะผมเปิดรัวๆทุกวีเลยนะ เชิญแทงกันครับ มันจะเท่าไหร่กัน ได้
ลิงลมหรือมึงกด
ลุยแล้วนะ
พุทธังรัตนานัง
เหี้ยปวดเยี่ยวหน่อยเลยเหี้ย
ไม่เข้า
ดูอาวุธกันด้วยเด้อถืออาวุธกันด้วยเด้อ มันจะเท่าไหร่กันเราชนะมาหมดแล้วมันจะเท่าไหร่กันโอเวอร์ ไม่ต้องรีบวิ่งไม่ต้องรีบวิ่ง
นั่นแหละรอ
เดินมาเถอะ
ด้วยอย่าลืม ได้ครับทุกคนเล่นเหมือนเดิม
สู้ครับกอดกอ
สู้ฮะ
เฮ้ย
สวย แบ่งให้สวย ฮะอะไร อะไรสดเหรอสดเหรอ อะไรสดเหรอ นี่ได้ปะ อะไรอะไรอะไรเอาโดดเอาโดดดิโดดเอาให้สองเอาให้สองเอามาให้สองมาเอา อะไรเอามาให้สองมาเอามาดิเอามาดิมาดิมา เก่งเหรอไอสัตว์เก่งเหรอ เก่งใช่ไหม สบายสบายเดี๋ยวพี่เฉินจัดให้น้องเบฟเล่นไปพี่เฉินดูภาพรวมไม่อยู่เล่นไป เดี๋ยวพี่ดูภาพรวมให้เล่นไป น้องเบฟเล่นไปเดี๋ยวพี่เฉินดูภาพรวมให้ไอ้พวกตามแทงน้องเบฟเดี๋ยวพี่จัดการให้เล่นไป พี่ฉีกแป๊บเดียว เปิดต่อแล้วนะเอาเปิดต่อเลยนะ คนเยี่ยมเยี่ยมเว้ย
น้องล็อกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มึงจำไว้ทุกครั้งที่มึงพลาดพี่จะแก้ให้แค่นั้นแหละไม่ต้องคิดเยอะ
ผมจะหลบอย่างเงี้ยแล้วแม่งไปโดนตัวหลังแม่งหันหลังให้เขาเฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงจำไว้ว่าถ้ามึงพลาดกูไม่พลาดแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูแก้ให้ เล่นไป โอ้ยเธอโกงไปเปล่าหมัดบุหรี่
เอาจริงป่ะ
ได้นะ
ผมเห็นน้องอ่ะ
โทษครับเฮียเมื่อกี้ผมเอาบุหรี่จี้มันอยู่
เฉินน้ำหน่อยเว้ยเฉินน้ำหน่อย
ได้เลยเพื่อนรักจัดให้ไว้เพื่อนรัก
รอบนี้เจต้องมาเว้ย
โอเค จัดให้เพื่อนจัดให้เพื่อนแต่ว่ารอบเมื่อกี้ไม่ได้แทง NG ใช่ไหม
เหลือ3คนเอาเหลือไม่คนแทงส่วนมากคนแทง Over
อ๋อ
แต่รอบนี้ราคามึงไหลมากต่อ
ได้
เหลือ3คนนะ
เหลือ3เหรอ เหลือ3คนเหรอ
ใช่แล้วเหลือ3คนพวกกูได้
ตา
เหลือ3คนได้
เอาเต็มที่
พี่หลง
เหลือเยอะกว่า ไม่แล้วเหลือเยอะกว่า3คน
ใครยังไม่มีเลือดไหม
ผมครับผมยังไม่ได้ครับผมยังไม่ได้เฮ้ยใครเลือกไม่เต็มบ้างเฮ้ยใครเลือกไม่เต็ม
เอาที่เหรอ
พี่ชาย
ผมด้วยครับผมด้วย
มันเยอะกว่า3คนเหรอ
เยอะกว่า3คนเราก็ได้ไง
ได้
เพราะว่าน่าจะได้
พ่อเลี้ยงครับขอใกล้กว่านี้อีกแล้วค่อยตีเมื่อกี้ยังง้างแอกยังง้างอยู่นิดนึงขอใกล้กว่านี้
ยูมิอ่ะถ้าเป็นยูมิให้แวนไปแลกเลยครับ
ไม่ ยูมิไม่ต้องให้แวนแรกแวนจับปากฉลาม
อาวุธควักอาวุธกันด้วยเด้อ
คว้าอาวุธกันด้วยเด้อ
ต้องแลกอะไรไม่ใช่
พ่อเลี้ยงครับอาวุธ
แลกอะไรแลกหมัดอะไรแลกอะไร
พ่อเลี้ยงอาวุธครับ
มาเยอะมาเยอะ
จ้ะ ไปบึ้มเลย
อะไรปะยามอะไรอยากชกเหรออยากได้ป่ะอยากได้ป่ะ ไอสัตว์อยากได้ป่ะ เดี๋ยวอยากแทงเหรอไอสัตว์มาดิ อยากแทงเหรอ ต้องอย่างนั้น ได้แทงใบสัตว์ปากฉลามอ่ะ มาเดสัตว์ได้แทงบ้าหลับมาเด มึงก็ตายก่อนหนึ่งอ่ะ
เอาตรงเราไว้ตรงเราให้หมด
โอเคผมเปิดต่อเลยนะผมเปิดต่อเลยนะแบบว่องไวนะ
เหลือเยอะปะ
ต้องเหลือ4
เหลือ3เหลือ4เหลือ3เหลือ3
3อ๋อ3ใช่ เอาคนนั้นมาพี่
ลกลักแล้วคนเล่นปากฉลามฝั่งเขาลกลักแล้วผมจะบอกให้ เจอต่อยไปด้วยบัฟไปด้วยบอกให้มันลกลักแล้วลกลักแน่นอนนะมันแทงว่าวขนาดนี้ลกลักแล้ว ผมบอกให้ลกลักแล้วตอนเนี้ย นี่ก็บัฟยับไอ้เฮียก็ feel ตัวละคร ก็คนดูอยากดูเดือดเดือดเนี่ยอยากดูเฉินล่างมานไม่ใช่เหรอ ผมเครื่องติดแล้วเนี่ย
คนชื่อโบ๊ทนี่มันเล่นดีมากเลยนะ
ดีดีจังหวะมันดีจังหวะมันดีครับ มันมาแอนิเมะพี่พอดี
ไม่ จับจังหวะเลยเกือบแตกสามคนเลยมั้ง
ไม่ข้อดีคือของที่มันแทงได้ถูกจังหวะเพราะภาพมันไม่ตรงเว้ยมันเดินมาแทงพี่จังหวะที่พี่ชกอยู่ด้วยนะ
ใช่
เออมันแทงพี่ตอนนี้ด้วย
ผมเคยโดนเขาแทงตอน
แต่ว่าเมื่อกี้ผมโดนเหี้ยสุด
แบบว่าติดอยู่
เขาตายไปแล้ว
เขาก็แทงได้เฉย
ภาพมันไม่ตรงเนิร์ดของพวกนี้เวลามันทำได้มันเกิดจากภาพไม่ตรงเว้ย
อนิเมะเยอะมากอนิเมะเยอะจริง
แวนเจอศพ
เดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวรอบนี้พี่ตัดให้เก่งนักใช่ไหมสัตว์
ศพนั่น
ใช่โดนศพแทงอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อมันเป็นจังหวะสุดท้าย
สู้รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายมึงเต็มที่เลย พลาดไม่ต้องห่วงกูแก้เองเล่นไป
แล้วเหรอ
วิ่งเขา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 วิ่ง
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
นำมานำมานำมา
สวยแก อะไร วิ่งเฮ้ย แม่สึกจะหลบพอดี ผมจะหลบพอดีช็อตเมื่อกี้เสียดายชิบหายไม่น่าหลบ เฮ้ยสวยเสียงมันจะได้ เดี๋ยวก็รู้ว่าแพ้หรือชนะเดี๋ยวก็รู้ 4-2 หรือ 5-1 วะ 4-2 หรือ 5-1 วะ แน่ 4-2 แน่เลยกูดูทรงแล้ว เอ้ย 4-2 รอบนี้ Over ชนะนะครับรอบนี้ Over ชนะนะครับ
เดี๋ยวเลือกให้หน่อยครับ
แต่โต๊ะข้างนอกเดี๋ยวเขาต่ออะไรกันยังไงอ่ะ
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ศพเมื่อกี้ติดศพครับถ้าไม่ติดศพมันตายแล้วเมื่อกี้
โต๊ะข้างนอกเขาต่อ2เหรอครับ
อะไรนะ
เท่ากับว่าเป็น 4-4 ใช่ไหมหมายถึงราคาโต๊ะข้างนอก
ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้
ที่พี่โทนี่พูดเมื่อกี้
ไม่เป็นไรเราเต็มที่เราจะสนใจมันทำไม
ครับ
มาแทงอะไรเรื่องมัน
ไม่อย่างไงเราก็ชนะอยู่แล้วพี่
เมื่อกี้เหลือกี่คนวะ
มันเหลือคนเดียวมั้ง
เหลือคนเดียวครับ
เธอตัวเลยเหรอ
ไม่ครับคือตอนแรกเหลือผมกับแวน
แล้ว
ก็เหลือตะเบฟด้วย
อ๋อแล้วโดนตกไปเหรอ
ใช่มันเหลือคนเดียวพอดี
มันศพเด้งเต็มเลย
ใช่ศพเด้งเต็มผมเตะศพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งออกก็ได้เธอถ้าแบบคิดว่า
ไม่เป็นไร
ได้ครับ
เอาใหม่
เอาจบเลยเอาจบเลย
ไม่ต้องคุยกันว่าใครพลาดเอาใหม่
เอ็นเจ
ปลุกใจชิบหายเลยเฮียปลุกใจชิบหาย
ไอ้เหี้ยตัวหลอนเนี้ยไอ้เหี้ยลูกเก้าลูกสุสานพระเจ็ดก็ยิงกูไม่เข้าแล้วล่ะ
นะผมขอใกล้กว่านี้นะ
ได้ไปกี้กูเห็นสลับสองตัวมากูไปก่อนเลย เลยกูบอกว่าไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวกูเปิดกลางให้เพราะว่า มันได้แตกกันอ่ะ
สนับฝั่งนี้คนไปฝั่งนั้น ไปใกล้เลยไปใกล้เลย
ให้พี่สาวเล่นเลยจ้ะ
อุ้ย เย็ดแม่ข่วยเอ้ย เย็ดแม่จอดอีเหี้ยจริง เย็ดแม่โคตรเชี่ยช็อตเนี้ย
จบนะ
แค่นั้น ไอ้สัตว์ คนเหี้ยซวยขนาดนี้ ดอกเดียวเลย ฟ้าเหลืองเลยกู ฟ้าเหลืองเลยกู ฟ้าเหลืองเลยไอ้เหี้ย จบไปอีกหนึ่งเรื่อง จบไปอีกหนึ่งเรื่อง ยอด ไอเกียร์มาช็อตสุดท้ายเลยนะแม่งปาดคอเฮียนั่นไปอ่ะ
เสียกล้วยหอมไปจงไม่เสียกล้วยหอม
ทีเดียวพอ
สุดยอดทุกคนเลย ไอ้จงไม่เสียกล้วยหอม
ไม้เดียวเลยเฮีย เมื่อกี้ผมโดนอ่ะไม้เดียวเลยอ่ะแม่งวิ่งมาตีอ่ะ
ไม่เสีย
ใช่
ไอ้เหี้ยมันได้ยินมันโกรธมึงตาย
ไม่ดีใจเลยเหรอสอง
มัน
ไม่อยู่นึกว่าจะอยู่
มันคว้า มันคว้ามันกระดับมาเอามึงแน่เมื่อกี้บอกให้มันวิ่งกลับเอาเลย
เมื่อกี้
เฮ้ยสุดยอดเว้ยทุกคนสุดยอดเว้ยไอจีสุดยอดเว้ยยอดเว้ย ยอดยอด เมื่อกี้เหมือนก่อนพี่จะสลบพี่ได้ยินเสียงไอเกียร์เหมือนกับว่าได้ยินเสียงเกียร์แอนิเมชันอ่ะฟรัช
ใช่ใช่ใช่
158เลยนะ
แต่พี่โดนขี้อ่ะเลือดเต็มๆแหละพี่โดนขี้